พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า เบิ่งพ่อคำมอดแล้ว อยู่หน้าอยู่ตาเฮ็ดหยังพี่น้อง เออ เอา มาคักมาแน่แท้ เบิ่งลาวเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย
ตาก็บ่ดี โอ้ยเนาะ ทรมาน
เอ้า ก็นี่เด้
เอาลงนำกัน แล้วก็เปิดรายได้ห่างๆ กันเอาได้บ่
ได้ค่ะ ลงทีละคลิปก็ได้ก็ นี่
ตัวนี้
แว่นตาเนี่ยเจ้ามีไว้เฮ็ดหยัง ใส่เปียงคาแว่นตานะ เอาพี่น้อง ระหว่างรอสิให้ลาวขึ้นไลฟ์สดเด้อพี่น้อง
เออ
<laughs> ระหว่างรอสิให้ลาวขึ้นไลฟ์สด ให้ลาวลงคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปไว้ให้ก็บ่ลงเด้ นั่งเซยอยู่ เอา นั่งเบิ่งลาวอยู่นี่ละเฮาอะ บ่ได้ขึ้นภูพี่น้อง ฝนมันตก ทางไปภูมันยากหลายจ้ะพี่น้องจ้า อันว่าสิพาย่า เพิ่นขึ้นไปเก็บใบบัวบกเมื่อวานนี่ล่ะ ว่าสิกลับไปอีกก็เลย ทางมันจื้นมันเละ ไปบ่ได้ก็เลยบ่พากันไปจ้ะมื้อนี้ พ่อมอดก็เลยไปเฮ็ดกิจกรรมยามว่างวะนี่ พาเฮาย่างเลาะทุ่งไปพุ้นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องจ้า จ้ะ บ่มีแดดเด้อนะพี่น้องจ้า เป็นฟ้าขาวๆ แจ้งๆ ซื่อๆ แต่บ่มีแดดค่ะ
โหลดไปสองคลิป
คือบ่โหลดเทื่อละคลิปเอา มันเร็วอยู่ติ เจ้าใช้เน็ตอยู่นี่บ่ เน็ตอยู่บ้านนี่ติ มีเรื่องสิถามเด้อน่ะ ถามแหน่เด้อ ถามแหน่เด้อจ้า เอา ถาม สิไปงานนั่นวันเกิดอีหล่านี่ล่ะ สรุปแล้วสิไปจั่งใด ไปมื้อนี้หรือไปมื้ออื่นซั้นเด้
ไปมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 12 ค่ะ
12 ก็จะเดินทางเย็นนี้ ก็จะไปส่งย่า
จ้ะ อ๋อ
ส่งย่าไปที่อำเภอเสิงสาง เสร็จแล้วก็จะออกถนน จะวิ่งไปทางอำเภอบ้านกรวด ไปออกโน่นเลย ทางบ้านอาจารย์เฉลิมพลเนี่ย ทางอะไรนะ อำเภออะไรนะ อำเภอ เขาเรียกชื่ออำเภออะไรนะ บ้านอาจารย์เฉลิมพลปัจจุบันคืออยู่ไอ้ อำเภอวาริน
แม่น
แต่ว่าบ้านเกิดเราอะ
แม่นจ้ะ
ไปออกเส้นนั่นแหละนะครับเพราะมันจะไปทางบ้านกวดเด้ ไปทางบ้านกวดแล้วก็ไปออกเขาเรียกว่า
อ๋อ ออกไปเส้นนั้นเลยแม่นบ่
ตำบลบักไดมั้ง
บักได
ตำบลบักได
บักไดหรือบักได
อำเภอ อะไรนะ <laughs> นึกอำเภอบ่ออก
<laughs>
นั่นแหละเนี่ยไปออกนั่นสอดปุ๊บมันจะไปออกที่ แถวอำเภอปราสาท หรือเปล่า ใช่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 ต้องไปออกปราสาทได้ไปออกปั๊มน้ำมัน
โอ้
ไปออกไอ้ตรงที่พี่ขุดรถแมคโครที่โดนโกงนั่นแหละตรงนั้นเลยเจ็บปวดมาก
โอ้เจ็บปวด <laughs> เจ็บปวดพี่น้องจ๋าเอ้าบ่เว้าฮอดกันสร้างมัน
ไปออกตรงนั้นนะครับไปถึงถนน24ก็วิ่งยาวเลยวิ่งยาวไปถึงศรีสะเกษเลย
เป็นบทเรียนของเรา
แล้วก็จะมี ทางแยกเข้าวังหินแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าวังหิน
อาใช่
วังหินก็จะต้องผ่านบ้านเฮียธนพัฒน์
เฮียธนพัฒน์ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่า ถ้าไปถึงดึกเกินไปเราก็ไม่กล้าที่จะโทรรบกวนเฮียธนพัฒน์
ใช่
ก็จะไปต่อเรื่อยๆตื่นเช้ามาก็ <coughs> หรือว่าถ้าเรา ไป บ่สุดไปบ่ฮอดง่วงนอนก่อนจอดปั๊มน้ำมันนอนตื่นเช้ามาของวันที่13มื้ออื่นเนี่ย
ก็แวะเข้าหาพระเฮียเนาะ
อาจจะแวะหาเฮีย
เนาะ ก็ดีเด้อล่ะแวะหาเลาแวะหาเลา
มันได้แวะอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องแวะอย่า
แวะหาเลานำ
ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ต้องแวะหา
แวะ แวะหาอยู่แล้วค่ะ
ต้องโทรหานอกจากว่าเฮียไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เราถึงจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าหลักๆก็คือไป
ใช่ อืม
ร่วมงาน วันคล้ายวันเกิดของอีหลาอุ๋งอิง
จ้ะ
นะครับ
พี่น้อง
ไปด้วยใจครับไปด้วยใจ
ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นถ้าไป มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเราเนาะถ้าไปฮอดมื้ออื่น ก็จะ คอย อัปเดตลงช่องบ่ว่าสิเป็นช่องเตยหรือช่องของพี่มอดครับคำมอดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องจะขอทยอยอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะจ๊ะ อาจจะช้าแหน่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็จะพยายามลงให้ได้เยอะที่สุดอะจ้ะ เพราะว่าคงจะบ่เป็นหยังดอกมาถ่ายอีหล่าอยู่ในบริเวณทางบ้านเนาะบ่ได้อยู่ในทีมงานเนาะแม่นบ่
อืม
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
ช่องของเตยก็ได้
ก็ดูก่อนว่าเขา ยังไง
เขาอนุญาตให้เราถ่ายไหม
เป็นช่องหลักๆของเราแหละ
แต่ว่าหลายๆที่ว่าช่วงปิดวงอะ ก็มีช่องทางนอกที่ไปถ่ายทำด้านหน้าเวทีเขาก็ลงได้อยู่เดะล่ะข้อยเข้าไปเบิ่งอยู่ ที่ไม่ใช่ช่องของทีมงานสาวน้อยอะ เพิ่นก็ยังลงเดะ
ไม่รู้ก็คือหลักๆก็ต้องเป็นช่องของพี่นั่นแหละที่ถ่ายเพราะว่า เป็นช่องของ ทางลำเพลิน Official
ทีมงาน อ่า
เราก็ต้องถ่าย
ก็ลงแต่ว่าของเตยก็อาจจะลงบ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะเนาะพี่น้อง ค่ะ
ที่ถ่ายบ่ถ่ายไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญก็คือไปร่วม ยินดีวันคล้ายวันเกิดของอีลา
แต่เราก็อยากให้ หลายๆท่านที่บ่ได้ไปร่วมเห็นเก็บภาพเก็บบรรยากาศในงาน
แต่ก็เก็บ ภาพเก็บ ให้ FC ได้ดูได้ชมกัน
ค่ะ
มันก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วแหละ
จ้ะเพราะว่าหลายๆท่านก็บ่มีโอกาสได้ไปเบิ่งไปหยังจั่งซี้เนาะไปร่วมงานวันเกิดอีหล่าก็อาศัยเบิ่งทางผ่านทางช่อง YouTube ต่างๆช่องต่างๆล่ะพี่น้อง
งาน
ในเมื่ออากาศแบบนี้แล้วก็ไปไสก็บ่ได้ดอกจ้า นี่จ้ะ พ่อมอดลาวก็สิเตรียมตัวไปส่งผู้เฒ่าเนาะค่ะ ไปส่งผู้เฒ่า ไปส่งย่าอยู่ทางเสิงสาง รอลูกตาลเลิกเรียนพู้นล่ะจ้ะ อยู่ทางเสิงสางแล้วก็จั่งค่อยสิได้เตลิดไปงานวันเกิดอีหล่าเนาะคุณ จั่งซั้นน่ะเนาะ
พุ้นล่ะ ไปศรีสะเกษไกลเติบอยู่เด้พี่น้องนะครับ
จากบ้านเฮา
ไปเล่นๆ ไป ไปฮอดยามใดก็ซ่างเถาะ
เฮาเสิร์ชเบิ่ง
บ่ได้ไปทันตักบาตรตักพกนำเขาก็บ่เป็นหยังดอก ยามคืนมาอาจจะมีกิจกรรม
เข้าไปร่วมงานนี่ล่ะ
สุขสันต์วันเกิดเด้ออีหล่าเด้อ จักสิซื้อหยังไปฝากไปต้อนดอก อาจจะบ่มีหลาย แต่ก็ด้วยน้ำใจจากพ่อมอดแม่เตย ความฮักความแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่เฮ็ดให้ทุกคนได้ บอกง่ายๆ ว่ามีส่วนทำให้มีงานทำกันทุกคนก็มีส่วนเยอะอยู่นะ กับยุคนี้สมัยนี้ คำว่าศิลปินเนี่ย ถามว่าอยู่ยั้งยืนยงเหรอ ไม่ ศิลปินมันจะมีช่วงเวลาของเขานะครับ ช่วงเวลาที่โด่งดังมากๆ คือพูดง่ายๆ ว่ามีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ เหมือนเพลงผมนั่นแหละ เพลงว่าวนั่นแหละ มีขึ้นไปสูงสุดก็ต้องมีวันลง จูดบั้งไฟคือกัน มันขึ้นไป มันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นไปตลอดจนฮอดจักรวาลใดจักรวาลหนึ่ง มันเป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องมีสิ้นสุดแล้วก็อวยลง เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ เดี๋ยวไปร่วมงานครับ ร่วมงานอีหล่าอุ๋งอิ๋ง วันคล้ายวันเกิดครับพี่น้อง
วันที่ 13
13 พ้อกันครับพี่น้อง FC สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง